แล้วก็น้องนิวนริสันโลกวิทย์นะครับพระเอกจากช่องสามนะครับผลงานผู้ชายเลือดเดือดเพลิงพรางเพียรลิขิตแสงจันทร์นะครับ แล้วก็ครูชาไทยณพลแฝพิมายนะครับครูสอนในแบบชายแท้ที่หล่อที่สุดในประเทศไทยน้องเล้งธีรพัฒน์อนันต์ศักดิ์วงศ์น้องเจนพิพัฒน์แก้วกว้างจากลาบันด้าไทยแลนด์นะครับน้องเล้งจากผลงานมือปูเดอะซีรีส์เพื่อนกันจนวันตายน้องยูโรกิตพลยานพยงนะครับและพบกับน้องเจมได้เลยนะครับขอแฟชั่นได้เลยครับพบกับแฟชั่นได้นะครับ น้องเจมส์พิพัฒน์แก้วกว้างนะครับ ผู้เข้าประกวดลาบันด้าไทยแลนด์ซุปตาบอยแบนด์ซีซั่นแรกของประเทศไทย และคนต่อไป น้องยูโรกฤษพลยานพยง brand ambassador วิวาชั่นเอ็นสตาร์ สองพันยี่สิบ และ ในแบบคนต่อไปนะครับน้องเล้งนะครับมังกรธีรพัฒน์อนันต์ศักดิ์วงศ์จากผลงานมือปูเดอะซีรีส์เพื่อนกันจนวันตายครับ ยูโรครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตะวันนาครับบางกะปิ กับงานเดินแบบน้องหมาน้องแมวเพื่อการกุศลครับ
และคนต่อไปนะครับน้องซีนครับณชนนบุญสิริพระเอกจากเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชช่องโมโน ยี่สิบเก้า และกำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องใหม่ให้ชมในปลายปีนี้จากเรื่อง The Guardian ค่ายสหมงคลฟิล์มครับ
ดูเอาครับดูเอา FC ลุงมาเพียบ
และพระเอกคนต่อไปน้องนิวนริศาสตร์โลกวิทย์นะครับดาราหนุ่มที่มีผลงานมากมายจากช่องสามในขณะนี้คือภาพยนตร์เรื่องวาสนาละครเรื่องวาสนารักครับ คนวิ่งไก่ในตำนานอังกอร์นั่นเอง และคนต่อไปครูสอนเดินแบบชายแท้ที่หล่อที่สุดในประเทศไทย Top Model Thailand ปี สองพันสิบเจ็ด ครูชาไทยณพลแฝพิมาย และคนต่อไปนะครับมาดามปัดนะครับเจ้าของร้านบ้านผมผู้อยู่เบื้องหลังการแต่งหน้าทำผมเครื่องแต่งกายละครภาพยนตร์มากมายเลยนะครับ ใครจะรู้บ้างว่ามาดามปัดคือดาราภาพยนตร์ในยุค เอ็กซ์ นะครับความหล่อยังมีอยู่เลย และคนต่อไปขวัญใจลูกเด็กเล็กแดงคุณไอซ์สารวัตรกิจพานิช ผู้ประกาศข่าวที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์และความสามารถจากช่องอมรินทร์ทีวี
กับแฟนคลับของน้องไอซ์ครับไม่พลาดครับเสียงกรี๊ดกราดสนั่น
ตอนนี้ยอด follow เพิ่มขึ้นอีก ห้าหมื่น ยอดไลค์ขึ้นอีกหนึ่งแสน อ่านะครับและคนต่อไป น้องแจ๋วแหววพรวิภาพงษ์ปิ่นเด็กขายพวงมาลัยในตำนานที่มีความเป็นซุปเปอร์สตาร์นำมาขัดเกลาโดยอุ๊บวิริยะอุ๊บโมเดลไทยแลนด์น้องแจ๋วแหววขายพวงมาลัยนะครับจำกันได้ไหม น้องที่โพสต์สวยอยู่ใต้ทางด่วนครับ
ไอ้ไอ้ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้ ไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นเป็นซีนเขา ใช่
เอาละครับน้องแจ๋วแหววนะครับโตขึ้นเยอะเลยนะครับและ The One and Only ขาดไม่ได้คนนี้นะครับคุณอุ๊บวิริยะพงษ์อาถรรพ์ นักปั้นมือทองยืนหนึ่งของประเทศไทย เจ้าของสถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ วันนี้มาพร้อมกับรูปปั้นพี่เตี้ยมอชอของเรา นะครับพี่อุ๊บไปไหนช่วงนี้ใส่แต่เสื้อของพี่เตี้ยมอชอตลอดรวมทั้งนายแบบนางแบบบนเวทีทั้งหมดก็ใส่เสื้อพี่เตี้ยมอชอหมดเลยครับ เรารำลึกถึงนะครับน้องหมาพี่เตี้ยมอชอนะครับแล้วก็สัตว์ทุกตัวนะครับ คุณอุ๊บนะครับเป็นผู้ดูแลอุปการะช่วยเหลือสุนัขนะครับและน้องหมาน้องแมวมากมายนะครับกว่าสามสิบปีเลยนะครับรายได้ที่ได้ในวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมบริจาคลงกล่องนะครับเดี๋ยวเราจะมีนายแบบของเรานะครับลงไปรับบริจาคนะครับ งาน Dog and Cat เราจัดมาเป็นครั้งที่สี่แล้วครับ